ให้เป็นคนหลั่งลงไปในดิน
เท อืม
เพื่อจะเป็นสักขีพยานว่าบุญนี้ที่เราทำนี่แหละขอให้มีสักขีพยานด้วย
สาธุ
ก็เลยเป็นที่มาของพระแม่บีบมวยผมใช่ไหมครับ
จ้า
ใช่เขาบีบน้ำแหละเขาบีบน้ำจากน้ำที่พระเจ้าเนี่ยทำบุญทุกชาติแล้วก็ให้พระแม่ธรณีไว้เป็นสักขีพยาน ใครก็ตามที่จะมาบอกว่าอย่างงู้นอย่างนี้พระแม่ธรณีก็บอกว่าดูสิและน้ำก็เลยท่วมมารหมดเลยเยอะขนาดไหน มารพ่ายแพ้เพราะว่าพระแม่ธรณีเป็นสักขีพยานว่าน้ำที่พระพุทธเจ้าสร้างกุศลและอุทิศไปในทุกภพทุกชาติมากมายมหาศาล เพราะนั้นถ้าเธอหยอดน้ำไปก็แบ่งแม่ธรณีด้วย
สาธุ
แล้วก็เป็นสักขีพยานด้วย
สาธุ
นั่นแหละ และใจเธอก็จะเป็นหนึ่งเดียวด้วยเพราะว่าเธอทำด้วยความเคารพแต่ถ้าเธอคิดว่าไม่ต้องกรวดน้ำก็ได้ แล้วถ้าเผื่อมีกำลังตั้งจิตอธิษฐานอยู่ๆก็มีคนเฮ้ยเธอ
อืม สะดุดหายเลย
มัน
แตกกัน
บอกเธอว่า
ฟังธรรมด้วยเนาะ
ใช่ไง
ใช่ฟังธรรมด้วย
เธอ เปลี่ยนความคิดได้แล้ว
เหมือนท่านพระพุทธเจ้าเวลาท่านเทศน์อ่ะเทวดาเต็มลอยเต็มมามาฟังธรรมะ
อืม เพราะว่าแบบพลังมันจะมีพลังบางอย่างที่แบบ
เวลาหลวงพ่อเทศน์พูดอย่างนี้ยครับเทวดาเขามาครับมาฟังธรรมด้วยอะไรด้วย
อืม
แน่นอนเด้อ
ก็จะรู้สึกแบบอยู่ๆก็เขาก็อยากจะให้เราสาธุขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย หลวงพ่อ
เทวดาก็ฟังมากกว่ามนุษย์อีกเขาก็ถือว่า
อืมหนูก็เลยว่าเทวดามาสัมผัส ตอนเวลาหลวงพ่อกำลังแบบสอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เพราะว่า เทวดาก็เหมือนมนุษย์นี่แหละ บางอย่างเขาก็รู้บางอย่างเขาก็ไม่รู้ แล้วการเทศการแสดงธรรมไปมันเป็นพลังงาน ที่เรียกว่าเป็นพลังงานบริสุทธิ์ไง เกิดจาก พลังจิตที่เราอยากจะให้เขาเนี่ย ได้ตื่นรู้ ได้เข้าใจได้ถอนกิเลสได้ทำลายโซ่ทั้งหลายให้ขาดไปมันเป็นพลังยิ่งใหญ่ไง จักรวาลเขาก็จะร่วมด้วยที่จะเอาข้อมูลมา ใส่เข้าไปเพราะนั้นแสดงธรรมเนี่ย จริงๆหลายครั้งหลายคราก็อยากจะบอกคนนะว่าถ้ากำลังแสดงธรรมอยู่อย่าพยายามรบกวนแม้แต่นิดเดียวเลยเทวดาเขาจะไม่พอใจ เขาจะไม่พอใจเพราะว่ามันเป็นกระแสนะ มันเป็นกระแสพลังงานที่กำลังไหลไปอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ถ้ามีอะไรตึ้งตั้งปั๊บ กระแสมัน
อืมโดนตัดขาด
มัน มันนั่นแหละ
ขาดช่วง
ไม่ได้เลย แต่ก็เข้าใจอะว่ามนุษย์มันก็ได้แค่นี้แหละ
สาธุ
มัน ถ้าคนมีปัญญาจริงๆนี่นะ เขาตัดคอนี่นะ ถวายเป็น
พุทธบูชาจริงหรือไม่
ตัดคอถวายเป็นอะไรรู้เปล่าเป็นค่ากันเทศ
สิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตก็คือชีวิตอย่างนี้ไหมยอมแบบว่าถวายชีวิต
ธรรมะที่ ถวายชีวิต
ใช่ไหมคะ
ใช่
ยอมถวายชีวิต
เนี่ย พระธรรมิกราชเว้ย เขา
แต่ว่ามันเป็นการฆ่าตัวเองตายมันผิดนะคะ
พระพุทธเจ้า โน เป็นการถวายด้วยความบูชาธรรมะเขาไม่ได้ฆ่าตัวด้วยการขาดสติหรือฆ่าด้วยการขาดปัญญาเขา ฆ่ากิเลสแล้วก็เพื่อบูชาธรรมะ แล้วบางอย่างมันก็เป็น มันเป็นมหาทานพวกนี้เนี่ยเขาจะเป็นพวกที่สร้างบารมีสามสิบทัศแบบครบถ้วน ถวายของที่มนุษย์เขาให้กันไม่ได้ถวายชีวิต ถวายลูกถวายเมียถวายตาลูกตาอวัยวะ มันให้กันไม่ได้อยู่แล้วไม่มีใครให้แต่ที่เขาให้เพราะว่ามันเกิดศรัทธาเขาไม่ได้ไอ้ที่ฆ่าตัวตายเพราะความทุกข์ทรมานในพวกนั้นโง่ผิดบาป แต่คนบางคนเนี่ยยอมถวายชีวิตเพื่อกุศลเพื่อบุญเพื่อบารมี
แต่ถ้า เอ่อหมายถึงว่า ถ้าเข้าใจในพระพุทธศาสนา แล้ว ตื่นรู้ขึ้นมา แล้ว ทำประโยชน์ในการเผยแพร่สิ่งที่ตื่นรู้ ไม่ไม่เป็นบุญมากกว่าการที่จะถวาย
ก็อยู่ที่เธอตั้งบารมีจะเป็นพระโพธิสัตว์หรือเปล่า
ชีวิตด้วยการฆ่าตัวตายเหรอคะ
ถ้าพระโพธิสัตว์ก็ปัญญาไม่ถึงแต่ว่าต้องสร้างบารมีให้ถึง พระเจ้าหลายชาติกระโดดฆ่าตัวตายให้คนเขากินเนื้อตัวเองเพื่อจะไม่ต้องฆ่ากันตาย เขาถามว่าพระเจ้าโง่เปล่าเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้โง่หรอกแต่ว่าเขาต้องสร้างบารมีให้ครบสามสิบทัศ
อืม
บารมีที่คนอื่นเขาให้ไม่ได้ให้ลูกให้เมียเงี้ยพระเวสสันดรเนี่ย
ค่ะค่ะนั่นก็สุด
ใครจะให้เขาอะรักลูกเมียเขามากกว่าเรารักลูกเมียเราอีก
ค่ะ
แต่เขาบอกว่าถ้าไม่ให้เราก็จะไม่ได้ตรัสรู้ธรรมคนสัตว์โลกก็จะเดือดร้อนมากกว่านี้อีก
อืม
เราต้อง ทรมานใจแค่ไหนเราต้องทุกข์มากขนาดใดเราก็จะยินยอมเสียสละไปถึงเราจะน้ำตาตกในเราก็จะไม่ถือว่า เป็นเรื่องที่เรามาขวางในการสร้างกุศลเรา
อืม ค่ะ
เพราะนั้นเขาวัดกันที่ใจ เขาไม่ได้แบบว่าเอ้ยเป็นคนไม่รับผิดชอบให้ลูกให้เมียเขาอ่ะมีคุณธรรมรักลูกรักเมียมากกว่าคนชาวบ้านเขาอีกแต่เขารักการตรัสรู้มากกว่า
ค่ะ
เขารักสรรพสัตว์มากมายกว่า เพราะว่า หากว่าเขาไม่รีบบำเพ็ญให้บรรลุธรรมนะ คนจะต้องเวียนว่ายตายเกิดตกนรกอีกยาวนานมากมายมหาศาล
อืม
ท่านก็เลยคิดว่า เรายอมสละทุกอย่าง
ค่ะ
นี่แหละก็คือน้ำใจของพวกโพธิสัตว์ เขายิ่งพระแม่กวนอิมไม่ทำงานอะไรหรอกนั่งฟังความทุกข์ของชาวบ้าน แล้วก็ต้องไปช่วยทุกครั้งทุกครา ไม่ใช่มีคนร้องแล้วก็ไม่ฟัง คือเสียงทุกเสียงไม่ว่าจะเป็นเด็กไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามกษัตริย์เป็นคนยากจน เสียงทุกเสียงมีความหมายสำหรับพระโพธิสัตว์หมด เขาทุกข์อ่ะ
บำเพ็ญ
เรา เรารู้สึกได้เลยว่าความทุกข์ของเขาเป็นความทุกข์ของเรา เพราะฉะนั้น เราต้องรีบปลดเปลื้องเขาก่อนเรายังไม่อยากทุกข์เพราะนั้นเราก็ไม่อยากให้คนอื่นทุกข์
ค่ะ
<coughs> นี่คืออุปนิสัยของพระโพธิสัตว์
ทุ
พวกนี้ว่าโพธิสัตว์นั่นแหละพวกนี้ประเภทแบบ เขาไม่ได้อยากจะแบบทำเพื่อเด่นดังนะ เขาทำเพื่อว่าปลดเปลื้องความทุกข์ของบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลาย เพราะเราช่วยได้ไงเราเลยช่วย บางคนมันช่วยได้มันก็ไม่ช่วย <laughs> กูทำไมกูไม่ช่วยมันนอนอยู่บ้านดีกว่าไอ้พวกนั้นน่ะเข้าใจอ่ะเขาก็ไม่ผิดหรอกแต่ว่าไม่มีประโยชน์สำหรับสัตว์โลกแต่พวกนี้เนี่ย <coughs> ทุกเวลางานของเขาชีวิตของเขาก็คือการช่วยเหลือสรรพสัตว์ที่ทุกข์ทรมาน ทุกมิติ ผีเขาก็ช่วยไม่ใช่เขาแบบว่าช่วยแต่คนนะ
อืม
ผีเขาก็ช่วยสรรพสัตว์เนี่ยกำลังจะตายเขาก็ต้องไปช่วย ทุกตัวตนไม่ว่าจะอยู่ในฐานะอะไรเขาไม่ควรจะทุกข์ทรมานเจ็บและก็ตายก่อนที่จะ ถึงกำหนด
ค่ะ
นั่นแหละก็คือน้ำใจของพระโพธิสัตว์ บารมีไงสามสิบทัศยาวนาน นั่นแหละ เพราะนั้นเธอก็อย่าไปใส่ใจกับมนุษย์มากเลย มนุษย์บางคนเนี่ย มันไม่มีบุญอันที่หนึ่งอันที่สอง มันไม่มีปัญญาอันที่สาม มันมีกิเลสอันที่สี่ มันมีปีศาจมารขวาง เธอจะทำความดียาก เพราะว่ามันจะเอาชีวิตทางโลกอะ มาคัดค้านการทำของเราว่าน่าตลก น่าหัวเราะ และก็ ขาดปัญญา งมงาย จริงๆเนี่ยไอ้ที่เราอยู่ที่เราเป็นที่เราทำกันเนี่ย พ่อผู้เจ้าเป็นคน confirm เองว่า นอกจากมนุษย์กับสัตว์ที่เห็นหน้ากันแล้วยังมีเปรต ยังมีอสุรกาย ยังมีสัตว์นรก ที่มีแต่เรามองไม่เห็นเขาและมีเทวดาอีกหกชั้น มีพรหมอีกยี่สิบชั้น รวมเอรวมเบ็ดเสร็จเป็นสามสิบเอ็ดภูมิ สามสิบเอ็ดภูมิที่เห็นกันได้มีหมากับเรา แต่ที่ไม่เห็นก็มีไม่ใช่ไม่มี แล้วการที่ มนุษย์ มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ทำคุณงามความดี แล้วตายไปแล้วเนี่ย เขาจะไปไหนเขาต้องไปเป็นเทวดาสิ เขาเป็นเทวดาเขาเป็นพรหม และเขาเขามายุ่งกับมนุษย์ทำไม เรายังมีลูกเลย เรายังมีพี่น้องเลย แค่ขณะที่เรามีชีวิตอยู่เรารู้ว่าพี่น้องลูกเรา มีปัญหาตกทุกข์ได้ยากเรายังไปช่วยแล้วเราตายไปเราเป็นเทวดา เราเป็นคนมีความสามารถมีฤทธิ์มีเดชมีบุญมีบารมี เราก็มาเยี่ยมมาดูลูกหลานเรามั่งไม่ได้เหรอ
อืมค่ะ
และการที่เทวดามายุ่งเกี่ยวกับมนุษย์อ่ะ เขาก็ยุ่งเกี่ยวกับลูกหลานเขาไงมึงยังมึงยังรักลูกมึงเลย <laughs> ใช่เปล่าแล้วเขาเป็นพ่อแม่เราเขาจะมาหาเรามันไปยากตรงไหนอ่ะมันไม่ถูกตรงไหนอ่ะ งมงาย งมงายได้ไงอ่ะ ก็เขาเป็นคนดีเขาตายไปก็ต้องเป็นเทวดาดิ เขาเป็นอาจารย์เราเขาไม่มาหาเรา ก็เราก็เขา ใจดำเนี่ยเขาไม่ใจดำขนาดนั้นหรอกเขามาช่วยเราถึงเขาตายไปแล้วเขามาช่วยเราเขาบอกเอ้ยอย่าทำแบบนี้นะเอ้ยทำแบบนี้นะร่วมสร้างบารมีอย่างนี้นะ
ก็คือมาสอนในทางที่ถูกที่ควรที่จะให้เดินต่อไปเพื่อให้
แน่นอนขนาดเราเองเนี่ยนะเรามีพี่มีน้องมีลูกมีหลานเรายังรู้สึกว่าอย่าทำแบบนี้นะให้ทำแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ทำอย่างนี้นะ เรายังคิดได้แล้วคนอื่นที่เขาถูกกับเราเขาจะคิดไม่ได้เหรอ เขามาประกบเราก็เพื่อให้เรารู้สึกว่ามีสวรรค์นะเธอ
ค่ะ
มีนรกนะเธออย่าประมาทพลาดพลั้ง อย่าได้เสียเวลาเพราะมันจะกลายเป็นเสียโอกาสและเสียใจเอ
ค่ะ ค่ะ
อ เข้าใจป่ะเพราะนั้นเธอไม่ได้ห่วงอะไรมนุษย์อ่ะมันศีลห้ามยังไม่มีเลย เธอจะไปเกรงใจมันทำไม และมันก็ไม่ได้เป็นคนบำเพ็ญเพียรเพื่อเกิดสติปัญญามันก็สนุกสนานมัวเมาไปตามภาษาของมันนั่นแหละมันปากเก่ง แต่มันไม่ได้เรื่องหรอก ใช่เปล่ามันมันนั่งไหว้พระสวดมนต์มันก็ทำไม่ได้หรอกพวกนี้มัน มัน มันเป็นคนที่ ไม่มีปัญญาและก็ขวางบุญ แต่ว่าอวดเก่งไงเฮ้ย งมงาย เราก็เคยเป็นแบบมันมาก่อน <laughs> กูตัวแสบเลยแหละขอโทษที แต่เรารู้ว่ามันเก่งไม่จริงหรอกไอ้พวกนี้จนมุมทุกคนจนมุมแล้วมันไม่จะพึ่งใครมันก็ต้องมาพึ่งนี่แหละ และมันก็จะไม่ได้รับการช่วยเหลือด้วยเพราะว่ามันปากดี มันปากดีไงเขาไม่ช่วยมันหรอก
คือบางคนเขาก็เขาก็คือเขาก็อาจจะเชื่อเรื่องเทวดาแต่เขาก็อาจจะอยากเดินทางแนวของหลุดพ้นแนวของแบบเจริญวิปัสสนา
มันหลุดพ้นจริงหรือเปล่า
โดยที่ โดยที่เอ่อเขาเรียกอะไรนะคะ
ไอ้ฉันไม่พึ่งใครฉันพึ่งแต่พระรัตนตรัย
อะอะไรอย่าง
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บ้าแล้ว เพราะว่าอะไร เกิดมาไม่พึ่งพ่อแม่ก็ตายแล้ว พ่อแม่ไม่หุงข้าวให้กินไม่ซักเสื้อผ้าไม่พาไปหาหมอไม่พาไปโรงเรียนก็ตายแล้วไปโรงเรียนก็ต้องพึ่งครู ทำไมอ่ะ
ค่ะ
แล้วถ้าครูไม่สอนจะรู้ไหมกอเอ๋ยกอไก่เป็นยังไง พอเรียนไปก็ต้องพึ่งอาจารย์ที่จะรู้วิชาการจนกระทั่งจบจากการศึกษาไม่ต้องพึ่งครู แต่ก็ต้องไปพึ่งเจ้านายอีกเขาจะให้งานเราทำหรือเปล่าลูกพี่ลูกน้องเขาจะสอนงานอีก
ค่ะ
พึ่งเจ้าของกิจการเราก็ต้องพึ่งมันตลอดทั้งชีวิตแหละ ใช่ไหมพอโตขึ้นมาหน่อยก็ต้องพึ่งสัจธรรมว่าเออชีวิตมันเป็นยังไงแล้วก็ต้องมาพึ่งพระรัตนตรัยพระรัตนตรัยเป็นยังไงก็มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระสงฆ์เขาทำไงเขาก็เอาคำสอนพระพุทธเจ้ามาสอนเราเพื่อให้เรารู้ว่าคุณน่ะจะทนทุกข์ได้ด้วยวิธีไหนพระธรรมเนี่ยนะ พระธรรมเนี่ยนะจะต้องปฏิบัติแนวไหนพระพุทธเจ้าเขาสอนอะไรและเหล่าเทพเทวดาเนี่ยเขาก็เป็นภิกษุสงฆ์มาก่อน เขาเป็นคุณงามความดีเอาแค่ความดีคุณอาจจะเป็นเทวดาได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย เพราะว่าคุณไม่เคยเสียสละให้ใครเลย และบางทีคุณก็ไม่ละอายต่อบาปไม่เกรงต่อบาปไอเราไหว้เทวดาเนี่ยนะอันที่หนึ่งเนี่ยเขาเคยเป็นคนดี
ค่ะ
ไม่ดีจะเป็นเทวดาได้ไงอันที่สองเขาเป็นคนที่ทำกุศลทำประโยชน์ให้กับเพื่อนมนุษย์ สรรพสัตว์ วิญญาณและ ศาสนาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาได้อัปเกรดขึ้นมาเป็นเทวดา และการที่บางคนเนี่ยที่เป็นเทวดาเพราะในขณะที่เขาเป็นมนุษย์เนี่ยเขาเคยเป็นภิกษุสงฆ์ เขาเป็นผู้รอบรู้ในเรื่องของพระหูสูตรในเรื่องของการบำเพ็ญเพียรไม่ว่าจะเป็นฌานหรือจะเป็นญาณ
ค่ะ
เขารู้เขาเป็นเทพดาแต่เขาก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีปัญญาเขาฉลาดจะตาย <laughs> บางคนนี่เป็น
อืม
โอ้โหรู้แจ้งในพระไตรปิฎกเรียกว่าทุกชนิด เป็นพระโพธิสัตว์ไม่ก็เป็นเหล่าเทพเทวดาทั้งหลายไม่ไปพึ่งเขา ไม่ไปพึ่งใคร จะพึ่งตัวเอง พึ่งตัวเองได้ไงยังโง่อยู่เลย ยังไม่รู้ศีลแปดเป็นยังไงไม่รู้ว่ากิเลสซับซ้อนอยู่ข้างในเป็นไง เขาเนี่ยนะ บอกว่าให้เราเนี่ยนะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนต่อเมื่อเรารู้ข้อมูลทุกอย่างแล้ว
อืม
หากคุณรู้ข้อมูลทุกอย่างแล้วพระพุทธเจ้าบอกว่าให้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน แต่ข้อแม้คือว่าคุณต้องรู้ทุกอย่างแล้วนะตอนนี้คุณต้องไปสู้ด้วยตัวคุณเองแล้วแต่คุณยังไม่รู้เลย ว่าอาวุธใช้ยังไงศัตรูมาแบบไหนแล้วมันซ่อนยังไงจะข้ามยังไง แล้วคุณบอกคุณไม่พึ่งใคร ยังไม่รู้จักตัวเองเลยว่าตัวเองเนี่ยมีตัวมีตนหรือเปล่า
ก็คือพึ่งคือความหมายความหมายของหนูคือพึ่งในธรรมะ พึ่งในธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไงคะ คือบางคนเขาก็โอเคนับถือเทวดาเชื่อว่าเทวดามีนับถือเทวดา แต่ก็ไม่ได้ เอ่อเขาเรียกนะไม่ได้ลุ่มหลง ไม่ได้ลุ่มหลงในเทวดาแต่ว่า
มันไม่มีใครโง่หรอก เทวดาเขาก็ไม่ได้พูดอะไรออกจากนอกสัจธรรมเธอเข้าใจไหมว่าวันที่พระพุทธเจ้าบอกให้ภิกษุสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ไปประกาศศาสนา
ค่ะ
นั่นหมายความว่าพระเจ้าบอกให้ทุกคนเนี่ยไปพูดสัจธรรมในสิ่งที่มีหลักการ คราวนี้เขาก็ต้องไปพูดสัจธรรม ใน ความเหมาะสมกับภูมิภาคนี้ พฤติกรรมแบบนี้วัฒนธรรมแบบนี้ประเพณีแบบนี้เขาก็เอาธรรมะนี่นะไปแอพพลายให้หมอคนแบบนั้นแบบนี้เพื่อให้เข้าถึงธรรมอยู่ดีเพราะนั้น
ค่ะ
ไอ้ที่บอกว่าไม่ได้ฟังจากพระพุทธเจ้าโดยตรงอย่าไปเชื่อ คุณจะบ้าเหรอพระเจ้าเขาเป็นคนบอกให้สาวกไปประกาศศาสนา สาวก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปก็ไม่มีใครฟังครบ